วันนี้ฝนตกนะครับ ไปไหนไม่ได้เลยครับ ตกทั้งวันเลย ปล่อยๆปล่อยๆครับ วันนี้วัน ต้องมาหลบฝนนะครับ หาอะไรกินก่อน
ไม่มีเป็น ฉะนั้นก็คือว่าต้องกระจายความมั่งคั่ง กระจาย
กินน้ำก่อนครับ บำรุงสุขภาพ อ๋อมีของเยอะนะครับ ใครอยาก มาซื้อได้นะครับ ขายทุกวัน เซฟการ์ด หอม ต้มยำ ต้มมี่ นมโฟร์โมส เลยนะครับ หาของกิน ก่อนไปเที่ยวในเมืองนะครับวันนี้คงไปไม่ได้ครับฝนตก ตกทั้งวันที่นครพนม
มันจะไม่แก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำและมันจะ
อร่อยนะตอนนี้ครับอร่อย 10 บาท โกเบตนะครับ35 บาท อย่าลืมนะครับแวะมาซื้อได้นะครับ ร้านในสุขปากทางเข้าบ้านหนานะครับ ใครอยากมาซื้อนะครับราคาพิเศษนะครับ ไม่แพงมากครับ กาแฟ วันนี้คงคุยแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ใกล้ชิดพึ่งพา